จงรู้ไว้ ว่าอะไรก็ตามที่คุณคิดได้
อืม
คุณคู่ควรที่จะได้มัน
ใช่แล้ว
อืมหลายคนเนี่ยมีไอเดียก่อนมาเจออาจารย์นะไอเดียเนี่ยเยอะมากอยากทำนู่นอยากทำนี่แต่ก็คิดว่าเฮ้ยเราคงทำไม่ได้หรอกเฮ้ยมันคงไม่ใช่หรอกเออมันคงจะไม่เหมาะกับคนไทยหรอกเออเราคงไม่เหมาะ ไปไปมามาไม่ได้ทำอะไรเลยแต่วันหนึ่งที่ได้มาเรียนรู้อันนี้ไม้กายสิทธิ์ คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต อย่างหนึ่งที่สำคัญจริงๆเลยนะ คือไอเดีย เวลาคุณมีไอเดียอะไรเนี่ยแล้วคุณ รู้สึกดีแล้วก็เออพูดพูดไปแป๊บหนึ่งแล้วคุณก็ปล่อยผ่าน แต่ถ้าเกิดว่าคุณให้ค่าให้ความสำคัญคุณจะรู้ว่าทุกๆไอเดียที่คุณคิดได้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะสร้างเงินให้กับคุณทุกอัน
ใช่แล้ว
อาจารย์เนี่ยนะคะคิดไอเดียอะไรออกปุ๊บ ทำทันที
อืม
คุณเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นตอนแรกที่เข้ามาเรียนรู้กับอาจารย์เนี่ยเฮ้ยอาจารย์ทำไมแบบคิดได้ปุ๊บอาจารย์ทำทันทีวะ เฮ้ยงั้นเราลองบ้าง
อืม
คุณรู้ไหมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ไอเดียอะไรขึ้นมาแล้วคุณแบบ ทำทันทีโดยไม่ต้องคิดเยอะ
อืม
จำไว้ว่าชีวิตเราเนี่ย มันคือการทดลอง ถ้าคุณทำไปแล้วมันผิด มันก็แค่เออมันไม่มีคำว่าผิดมันก็แค่ทำทำใหม่ทำให้ดีขึ้นก็แค่ปรับปรุง
อืม อืม ใช่
แต่ถ้ามันดี คุณรู้ว่าไอเดียเดียวถ้ามันดีพลิกชีวิต
ใช่
ไอเดียยกตัวอย่างเช่นวันนี้พูดถึงเอ่อสิบล้านใช่ป่ะ อ่ะทุกทุกคนช่วยกันแชร์หน่อยเร็ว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 นะคะ ตอนตอนแรกยังไม่มีหนึ่งแสนอย่างที่บอกมาคุยกับอาจารย์อาจารย์คะหนูอยากแบบเปิดคอร์สอะไรที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีคิดแล้วก็คล้ายๆอารมณ์แบบเกี่ยวกับเรื่องเอ่อโปรแกรมสมอง อาจารย์ก็บอกว่า ตั้งชื่อนี้สิ สมองสิบล้าน แค่คำคำเดียวที่อาจารย์แบบพูดออกมาเฉยๆอะ วันนั้นอะ
อืม
ไปประกาศเปิดคอร์ส จุดเริ่มต้นของคอร์สนั้นมันทำให้มีวันนี้
อืม
และมันทะลุสิบล้านได้เพราะคอร์สนั้นเพราะไอเดียนั้นเพราะชื่อชื่อเดียว
อืม
วันนี้คุณมีไอเดียอะไรวันนี้คุณคิดชื่ออะไรคุณมีไอเดียอะไรมันปิ๊งแวบขึ้นมา จดมันให้ครบทุกไอเดียหนึ่งสิ่งนะคะที่เห็นจากอาจารย์และเอาไปลงมือทำแล้วก็ไปสอนลูกศิษย์เยอะแยะเลยก็คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีไอเดียเอามือถือขึ้นมา เปิดแอปแอปหนึ่งนะคะจะแอปโน้ตแอป OneNote แอปอะไรก็ได้ จดไอเดียนั้นลงมือถือแล้วรีบทำมันซะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ถ้าคุณลงมือทำรับประกันว่าชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิม
ใช่แล้ว
อืมโอเคไหมและไม้กายสิทธิ์อันนี้นะมันทำให้รู้ว่าเฮ้ย เราอ่ะจะตั้งเป้าอะไรอ่ะ อะไรที่คุณลงมือทำ แล้วคุณรู้ว่ามันไม่มีวันล้มเหลวคุณจะทำอะไร อีกทีนะคะ อะไร ที่คุณทำแล้วคุณรู้ว่ามันไม่มีวันล้มเหลว
อืม
คุณจะทำอะไรไม้กายสิทธิ์นะคะครั้งแรกที่ฟังอ่ะครูบอกว่ารู้สึกแบบ
เหรอ
รู้สึกเหมือนแบบนั่งเครื่องบินแล้วแบบลอยอยู่บนอากาศ บางทีอ่ะที่เราที่เรามีไอเดียอะไรขึ้นมาหรือว่าเราคิดว่าเราทำอะไรได้อ่ะแล้วเราปิดกั้นตัวเองเราไม่อนุญาตตัวเองให้ลงมือทำไม้กายสิทธิ์อันนี้นะมันทำให้เราสาเรากล้าที่จะออกแบบ
อืม อืม
ความฝันของตัวเองบางคนบอกว่าเออพอตั้งเป้าหมายบางคนนึกไม่ออกใช่ป่ะเอาเป้าหมายอะไร แต่อันเนี้ยคือให้คุณน่ะ ฝัน ในทุกๆด้านของชีวิตว่าคุณฝันอยากจะมีชีวิตแบบไหนอยากจะมีคนรักแบบไหนอยากจะมีสุขภาพยังไงอยากจะทำงานแบบไหนความฝันของคุณคืออะไร แล้ว ลองกล้าอนุญาตให้ตัวเองฝัน
อืม
คุณรู้ไหมว่าแค่โค้ชอนุญาตให้ตัวเองกล้าฝัน
อืม
แล้วออกแบบชีวิตตัวเองเนี่ยสมัยก่อน
อืม
เอ่อดูอาจารย์อาจารย์บอกว่าผมเนี่ยนะมีแบบมีความสุขทุกด้านเลยคนอะไรแบบเราก็ดูอาจารย์ใช่ป่ะดูเหมือนพวกคุณตอนนี้แหละแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคนอะไรวะทำไมแบบครอบครัวก็ดีงานก็ดีธุรกิจก็ดีลูกศิษย์ก็เยอะแยะคนรักก็เยอะสุขภาพก็ดี
หล่อก็หล่อ
หล่อก็หล่อทุกวันนี้
<laughs>
โอเค อันนี้เราก็เฮ้ยทำไมทำได้งั้นเราลองทำมั่งเราลองตั้งความฝันของตัวเองบ้างว่าฉันจะเอาดีหมดเลยทุกๆเรื่องแล้วเดี๋ยวเราก็เห็นนะถ้าเกิดไม่มีโควิดเดี๋ยวอาจารย์ก็ไปโผล่ประเทศนู้นประเทศนี้เราเอาบ้างคุณรู้บอกว่าแค่ฝัน
ใช่
และอนุญาตตัวเองอันนี้นะ คือดีมากใครแบบยังไม่เคยฟังอันนี้ อยากจะบอกว่ามันเป็นหนึ่งในอันที่ดีที่สุดของอาจารย์เลยนะ
อืม
แม้ว่าชื่อมันจะแบบดูอาจจะคุณอาจจะยังไม่เข้าถึงแต่ว่า
ใช่
confirm ว่าไม้กายสิทธิ์
อืม
คอร์สนี้นะ
อืม
the best ดีมากมีสี่แผ่น
อืม อืม
ดีมากๆจริงๆ
เนี่ยผมเอามาจากโหหนังสือหลายเล่มเลย Your word is your bond
ใช่ ดีมาก
Your word is เออ คืออะไร Your word is your bond แปลว่าคำของคุณคือไม้กายสิทธิ์
ดีมากดี มาก อืม
ว่าไม้แบบ
พูดอะไรปุ๊บเป็นจริงหมดเลย
เหมือนของไอ้ไม้ไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่
หนังสือห้าเล่มนะที่ผมเอามา
อีกอันนี้ก็เจ๋งมาก Seven Spiritual Law of Success ของดีพักโชปรา
เออ
ดีมากอาจารย์เอามาสรุปได้แบบ
โอ้โหเฮ้ยมันขนาดนี้เลยวะ
เข้าใจง่าย อันนี้หนูก็ชอบ Flight Plan ที่อาจารย์บอกของ Brian Tracy
ไฟแพไอ้ตุ้มก็ชอบ ทอมมี่ก็ชอบเออแผนการบินเคล็ดลับความสำเร็จที่แท้จริง
อืม อืม
แล้วก็ creativity and problem solving ก็คือความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาของ Brian Tracy แล้วก็มาจาก How to Use Your God Power เล่มที่ห้าที่สรุปมาคือวิธีใช้พลังพระเจ้าในตัวคุณโอ้โห
อืม ดีมากนะคะอันนี้
เฮ้ย
recommend ไม้กายสิทธิ์
recommend เลย